จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ พี่สาก็ได้ คลิปจากลูกชายมาอีกรอบ มาหลายๆรอบแหละเพราะช่วงนี้จะได้ไม่เบื่อกันเนาะให้มาดูน้องเพชรน้องพลอย เขาเลี้ยงมา3 เดือนเขาก็ได้ลูก หลายตัวแล้วล่ะ แต่ที่จำได้แม่นๆก็คือน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยกำลังซนเลยค่ะ <laughs> กำลังซนเลย วิ่งดูซนเขาจะอยู่คอเคลียร์กันอยู่อย่างนั้นนะเดี๋ยว นี่ก็คือแม่มะลิแล้วลูกเขาก็ลูกก็สีน้ำตาลเนาะ ลูกก็สีน้ำตาลก็ชื่อไอ้ ต้นข้าวชื่อเขาต้นข้าว พี่สาก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เพราะว่าลูกชายเขาเลี้ยงอยู่เมืองไทยเนาะ พี่สาก็ จะคุ้นน้องเพชรน้องพลอยอะไรอย่างเงี้ย
ของขวัญของขวัญตัวใหญ่เลย
นี่ก็คือพ่อพันธุ์เขาชื่อบุญทรัพย์พี่สาก็ตั้งชื่อให้เขา
พ่อพันธุ์ ยักษ์
ชื่อเจ้าบุญทรัพย์โอ้ชนหน้าดูชนแหลกเลยค่ะชนแหลก
คุณทรัพย์ตัวดื้อ
ก็คนที่เลี้ยงเขาก็ตกงานกันทั้งหมดอันนะก็เลี้ยงกันไปเผื่อจะมีรายได้เสริมขึ้นมาหรือว่า
ลูกมันอินว่าไปกินหญ้า
จะได้ไม่เหงาไม่เศร้าไม่ซึมเนาะ คนที่ขยันเขาอยู่ไหนก็ไม่อดตายก็ทำกันไปเนาะ
ไปกินข้าว
บ้านนอกเราก็มีสิ่งที่
ไปกินหญ้าไป
น่าทำเยอะแยะเลยทั้งปลูกผักทั้งเลี้ยงสัตว์เนาะ